ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Heroes of Newerth หรือว่าเกมฮอนนั่นเองครับซึ่งวันนี้ผมมาเล่น
青龙偃月刀在手。
ฮีโร่ฟาร์มป่าอย่างโซติสแต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาฟาร์มมันเราจะมายืนเลนกลางกันนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงก็ลองไปติดตามชมกันเลยครับสำหรับวันนี้ผมก็มาในร่างอวตารกวนอูหรือว่า guan yu นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเทพเจ้าของจีนนะแล้วก็เป็นนักรบที่สำคัญในเรื่องสามก๊กนั่นเองก็เป็น แม่ทัพที่เก่งกาจคนนึงเลยแต่ว่า ตายง่ายไปหน่อยนะผมว่าแต่ช่างมันเถอะโอเค ก็วันนี้จะมาเลนกลางฮะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะเพราะว่าปกติเขาเล่นกันฟาร์มป่าเนี่ยใช่ป่ะเรามาลองดูกันว่าเลนกลางสำหรับโซสติสจะทำอะไรได้มาก น้อยเพียงใดนะครับโอเคตอนนี้เราก็บล็อก creep ตาม step อะ ไม่มีอะไรมาก
兄弟会来帮我的。
สำหรับ skill ผมจะไม่อัพ skill 2นะ ผมจะเป็น skill 1กับ3อย่างเดียวและอัพเป็น1นำด้วยเราจะไม่อัพ3นำเหมือนกันฟาร์มแล้วตอนนี้ เพราะเราจะ gank อย่างเดียวแล้วเพราะว่านี่คือหมวด CM เราไม่ต้องการการฟาร์มอะไรทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็ว่า อวตารจีนๆในเกมฮอนมันก็เยอะเหมือนกันนะทางเป็นใครบ้างล่ะ ลิโป้มังกี้คิงเตลเซียน เอ็มพาร์ดเงี้ย
你太
มีตัวอะไรอีกโกลเด้นเอมเพลเลอร์จักรพรรดิทองคำของฟาโรห์แล้วมีอะไรอีก คิดสิน่าจะเยอะนะ มีโจโฉ โจโฉมาริเคนอีกนะ ถือว่าเยอะพอสมควร มีเยาหลุนว่างของโซลิเปอร์อีกตัวหนึ่งด้วย มีใครอีก
还不快
ช่วยคิดนะช่วยคิดใครรู้ก็บอกกันมาได้มีแพนด้าอีกแพนด้าร่าง ultimate อีกตัวหนึ่ง นั่นเองก็เป็นตัวจีนๆนะ
刀在手，
เยอะเหลือเกินนะอวตารจีนนี่ก็เป็นประเทศที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วล่ะ
不
ก็เข้ามาในเกมดีกว่าหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยบ่นเล่นหนาวมาเล่นๆสักทีวะ ก็เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มาอยู่ในเกมดีกว่าก็โซติก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เก่งพอสมควรนะจาก skill charge แล้วก็ skill stun ของมันซึ่ง มีประสิทธิภาพที่สูงส่งเลยทีเดียวอะ ก็ต้องมาดูนะว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้เราจะไม่มายืน ไม่ยืนฟ้ามันจะยืนเลนกลางก็บอกไปแล้วล่ะย้ำอีกรอบหนึ่ง
我绝非等闲之辈。
นี่ก็ใจเย็นนะค่อยๆ last shot creep deny creep ไปเรื่อยๆชิ้นแรกก็ไม่พ้นขวดแน่นอนนะยืนกลางไม่มีขวดนี่เสียชัดเกิดหมด
等闲之辈。
ใช่ปะล่ะแล้วมีคนใช้นกก่อนแล้ว
你太不识相。
แต่เราเวล5เราจะเผด็จศึกเขาอะแต่ยังไงก็ฆ่าไม่ได้หรอกนะเพราะว่า เราไม่มี boost อะเราไล่เขาไม่ได้หรอก skill เราไม่ทำให้ถึงตายแน่นอนนะโซสติทนี่ อย่างน้อยก็ครึ่งหลอด
我是战神，
จะตีต่อเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเราตีใกล้กว่าเขาอีก
命运由我
แต่ถ้าเจอตัวใกล้ด้วยกันก็น่าจะพอไหวนะแต่ถ้าอย่างนี้มันก็ต้องอาศัยจังหวะอย่างเดียวรอเวลา แต่รีบร้อนไม่ได้อะ อาจจะเพลียงพล้ำเอาได้ โอ้โหแล้วโดน skill ไปขอดูเลือดก่อนละกัน เอาหน่อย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  จริงๆตีสู้ได้นะผมว่าโอ้โหแล้วจะดูดเลือดไม่ทันนะ สวยแล้วอย่างนี้มีหวังตายแน่นอน เดินไปทางไหนดีเดินขึ้นโอ้โหแล้วโดนดักทางได้แล้วก็ไปหวันไปเทียบร้อยแล้วฮะ <laughs> คือประเด็นแรกคืออะไรรู้ไหมคือเดินผิดทาง ถ้าเราเดินขึ้นนี่เราอาจจะรอดได้แต่ว่าเขาไม่เห็นเราจริงๆนะจากช็อตตะเกีย แต่ผมเดินผิดทางเขาเดาทางเราถูกอะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีขวดในการเข้าทำเขา เพราะมีคนเอานกไปใช้ก่อนเราจะใช้ขวดยังไงล่ะ ถูกต้องไหม อันดับที่3คือรีบร้อนเกินไปแล้วเลือดไม่มีฮะ
我意已决。
<laughs> นี่ก็เป็นการตายจากความโง่ของตัวเองก็คือเรียกได้ว่าตายโง่นั่นแหละ ประโยชน์ที่เขาเรียกกันก็คือตายโง่เอ้ยแล้วยังไง
我绝非等闲之辈。
เหมือน น่าเดโวไม่น่ารอดแล้วฟินเป็นการแก้แค้นของเราแล้วล่ะตอนนี้ ตายแน่นอนอัพ หัวเราะที่หลังดังกว่านะเรามีคนใช้นกอีกละ อัพเป็นชาร์จไว้เลยครับเพราะว่าคงจะได้ชาร์จไม่นานก็ชาร์จนี่แหละ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ชาร์จเท่าไหร่นะเราไม่ได้แบบยืนรอจังหวะเราเป็นสายเข้าทำซะมากกว่าการยืนรอแก๊งนะ แต่ทีนี้ผมตีไม่ออกแล้วถ้าตีออกทีนึงอาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยเพราะว่า สามารถดูดเลือดได้และ skill 3ของเรานะ ไปตีฟรีนพลาดไปอะไม่ได้ตี
掉以轻心。
กะจังหวะผิดไปหน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อย่างน้อยเราก็กู้สถานการณ์คืนมาได้แล้วล่ะ ถึงแม้จะตายโง่ไปก็ท่านแหละ
我是战神。
โอเคครับเป็น skill 1เลย ก็มาดันป้อมเลยฮะ
กำเอ้ยกระตุกอะ
ตอนนี้ถ้าเรามีรองเท้าน่าจะฆ่าเขาได้นะ เพราะว่าฟินก็ยังไม่มีรองเท้าแถมเลือดแค่700เอง
不怕我，
ซึ่งถ้าออกมาแหลมตายแน่นอน
太不识相了。
แน่นอนนะ skill เราเท่าไหร่240ต่อโหตีธรรมดาอีกโคตรแรง
非等闲之辈，
เนี่ยก็ใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะมีคนเก็บ rune หรือยังวะ
决
เหมือนจะยังไม่มีเป็น rune บนใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่
你必败无疑。
ถ้าแหลมมาคือตายแน่นอนนะสำหรับฟลินต์ ไม่รอด
青龙偃月刀在手，
โอ้แล้วซูมมาแล้ว โชว์ช่ำมาก่อนเลย
够了。
ได้หรือเปล่าวะไม่น่าจะได้อะ ตามไปจะได้ออกหรือเปล่า ก็ชาร์จไปแล้วแต่ว่ายังไงดีเป็นการแหลมแล้วก็ตายโง่ของตัวเองนั่นแหละ
可将。
ไม่มีอะไรมากเลยช็อตนี้น่าจะออกตั้งนานแล้วเพราะว่าอยู่ในป้อมเขา คิดว่า damage จะแรงพอแต่ว่า damage แรงไม่พอ
ระวัง
เป็นอะไรที่ fail อีกแล้วนะ fail มากด้วยพอเลย
不可掉以轻
บอกเลยว่าพอเลยนะสำหรับการ gank ฟิน
แม่งเอ้ย
ในป้อมแบบโง่ๆอย่างนี้ก็อย่าไปทำตามมันนะ ไม่ดีหรอก
สวยเทวะ
ไปฆ่าตัวอื่นที่มันแบบฆ่าง่ายๆกว่านี้ดีกว่านะ
兄弟会来帮我的。
คิดว่ามันจะแรงกว่านี้แต่ฟินเลือดแค่700แต่ทำไมทำ damage ไม่เข้าเลยสักนิดหนึ่งอะตะกี้นี้นะ
你太
เล่นเพราะผมไม่ได้เล่นโซบ่อยใช่ไหม เลยทำให้กะพลาดไปหมดเลย
刀在手，
หรือความประมาทของตัวเอง
命运由我主宰。
หรืออย่างไร อ่ะแล้วเจอแรลลี่อะ ด็อกเตอร์มีเฮดวิ่งเข้ามาแล้วแต่ว่าน่าจะช่วยเราได้ไม่มากก็น้อย
我意已决。
แล้วมีคน warp ซ้อนมาเรียบร้อยแล้วต้องถอยแล้วเจอมังกี้อย่างนี้แล้วด็อกเตอร์ไม่มี ulti นะตอนนี้ อ่ะแล้วแพนด้างัดเข้ามาแล้ว stun ไปแต่ว่าstun มังกี้ก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันตายแล้วใช่ไหมล่ะโอเค ขอแก้ตัวหน่อย
我绝非等闲之辈。
โอ้ผมน่าจับ skill 2น่าเสียดาย แต่ได้พอเห็นสถานการณ์ภายในบ้างว่าเป็นยังไงนะ ตี creep ไม่ค่อย up ก็ได้ไม่เป็นไรแล้วมีคนเวิร์นมาเป็น Predator อะ
我的兄弟会来帮我的。
เพราะว่าเราตัน Predator ไม่ได้ไงเพราะว่าเขากดตัวดำหนีเราได้ นี่ก็ทำได้แค่ใจเย็น
命运由我
แล้วรออย่างเดียวปุ๊บ เอา stun เปิดก่อนก็ได้วะ
等闲之辈。
ดึงไปแล้วกัดได้ไหมอ้าวกัดได้ด้วยฮะ ยังไงยังไงดียังไงดีชุดซูมอยู่โอเคสวยงามไม่ใช่ซูม ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่โอ้แล้วยังไงดีเหมือนจะมาจับได้หรือเปล่าจังหวะนี้เปลี่ยนรองเท้าก่อนเป็นเท้าอินแล้วตีเปลี่ยนรองเท้ากลับโอเคเพิ่ม mana ที่เยอะที่สุดแล้วก็ยังไงดี Keeper the Forest แต่เอา Predator ดีกว่าเพราะว่าตายง่ายกว่าเยอะเลย
手，
ไอตัวนั้นมัน wind walk หนีได้ไอตัวนี้มันฆ่าง่ายกว่า
命运由我主宰。
ถ้าเทียบกันแล้วไซส์ต่อไซส์แล้วยังไงงัดไปแล้วจะเก็บไว้ stun ใครดีจะเก็บไว้ stun ไอ้นี่ดีหรือเปล่าดี ยังไงดีอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวตี stun โอ้โหแล้วเป็นการกำจัดทิ้งของเดโวเลอร์ฮะแต่ว่ามีใคร
等闲
warp ลงมาหรือเปล่าเนี่ย
死亡
เพราะว่าเห็นมังกี้ warp ลงมาข้างหลังแล้วจะรอดหรือเปล่าน่าจะรอดแหละมั้งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะก็ถือว่าแก้ตัวได้แล้วโอ้โหมังกี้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 โชว์ช่ำ
我听见胆小鬼的脚步声了。
<laughs> อันนี้ก็เป็นเวลามืดละก็เป็นเวลาที่โซติส
战争是残酷，
สามารถแผลงฤทธิ์ได้มากที่สุดนะสำหรับความคิดผมเพราะว่า
匹夫之勇。
ulti มันจะเปลี่ยนจาก slow เป็นการติด fear อยู่ทั้งหมด 1.5 วิถือว่าโกงมากๆนะ
不可掉以轻心，
ถ้าชาร์จเต็มๆก็400อ่ะถือว่าเบานะ
是无所畏惧的，
แต่ก็ดูแรงแหละมันเป็นหมู่แล้วมันก็กว้างมากด้วย
何足惧？
ก็ item ชิ้นแรกก็ยังไงก็ไม่พ้นไอ้นี่แน่นอนนะ
与荣耀同在。
ให้เดาให้เดา
是残酷的，
ติ๊กตอกติ๊กตอก
不可成匹夫之勇。
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
何足惧？
<laughs> เพราะว่าผมจะขึ้นเป็นนี่ก่อนเลยนะ Elder Parasite อะที่ใครๆหลายๆคนชอบออกกันนะ
清醒，
จริงๆมันก็ไม่ work เท่าไหร่หรอกแต่ว่า
头脑冷静，
ดูจากเกมนี้แล้ว skill เขาไม่ค่อยมีกันนะ
何足惧？
ก็เลย BKB หรือว่าชูเงนเฮดก็เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ผมก็ขึ้นเป็น Elder Parasite เลยก่อนละกันนะจ๊ะ แล้วยังไงดีวะฆ่าได้นะ มังกี้คิงเป็นเป้าหมายได้ง่ายๆเลยฮะ เนี่ยซูมไปไม่ใช่ซูมสิแล้วกด Elder ไปเลย แล้วยังไงมีรูหรือเปล่าถ้าเป็น haste นี่เหม็นเลยนะนั่นไงเหม็นจริงๆด้วยฮะ ไงเดวอลเลอร์กัดได้ไหมโอเคสวยงาม แล้วต่อได้หรือเปล่าจะต่อได้หรือเปล่า ถ้าให้เดาน่าจะต่อได้อะเราไปแล้วล่ะไม่รู้แล้วล่ะ slow เปียชาร์จชาร์จสิชาร์จสิโอเคเอาไม่โดนนะฮะปล่อยชาร์จกันไปหน่อยนึง แต่ว่าด็อกเตอร์ตามได้หรือเปล่าด็อกเตอร์ไม่มี mana แล้วอ่ะเฮ้ยแต่ว่าอีกแล้ว แต่ว่าเรามี skill ไง ยังไงล่ะฟลินใครวับมามังกี้คิง แต่ว่ามังกี้มี haste สิประเด็นมันหลักเลยตอนนี้
龙是无所畏惧的。
มังกี้มี haste แต่ว่าทำอะไรไม่ได้วิ่งผิดทางไปแล้วฮะ ด็อกเตอร์ฉีกออกซ้ายไปแล้ว ให้เดาผมว่ามังกี้คงจะวิ่งไปอีกทางนึงนะแล้วก็นี่ฮะกด Elder ไปเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค สวยงามฮะถือว่าแก้ตัวจากช็อตที่ไปตายโง่ได้2รอบไปนะ ค่อยๆจูนขึ้นมาได้แล้วจากการที่ไปตายโง่ๆหลายๆที่อ่ะ ก็ item ต่อไปผมว่าผมจะขึ้นเป็นคอนสตัตนะ เพื่อความโหดของมันจะได้แบบตีแล้วหยุดเขาได้บ้างไม่ใช่แบบตี slow อย่างเดียวอ่ะ แต่จริงๆมัน combo ได้นะ skill หนึ่งปุ๊บตีแค่2-3ทีแล้วก็ใช้ ulti แล้วปล่อยทันทีนะอย่ารีรอแบบตะกี้นะ ผมคิดว่าฟินจะไม่เดินเนี่ยตะกี้ เลยชาร์จนานไปหน่อยนึงก็เลย fail เดี๋ยวซื้อดัตเตอร์เอาไว้ฆ่า creeper ก็เลย fail ไปเลยนะ เลย ulti ไม่โดนใครเขาเลยอ่ะ จริงๆควรจะปล่อยทันทีเลยหลังจากที่เรา กดไปเรียบร้อยแล้วนะ คือกด R ปุ๊บกด S ปั๊บเลยนะ R คลิก S ออกมันก็จะเคลียร์ได้ 1.5 วิเพิ่มเติมเอ้ยละยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยปึ๊บปึ๊บโคตรแรงฮะ โคตรแรงฮะแล้วมีสวนแล้วมีสวนยังไง Berserker ต้องฆ่าแล้วล่ะเหมือนจะไม่ให้โอ้เหมือนจะไม่ล้าด้วยฮะใจดีด้วยนะแล้วผมว่าผมวิ่งเร็วกว่า Predator แน่นอน ถึงไม่วิ่งเร็วกว่าก็ใช้ skill ฆ่าได้นั่นแหละ โอเค ตอนนี้จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ จังหวะพลิกเกมฮะ จะชาร์จดีไหมไม่ดีหรอกตีปกตินี่แหละธรรมดา เดินนำไปก่อนนะเดินตามไปก่อนไม่ต้องรีบเราค่อยตีดีกว่า โอเค double tap ไปอะช็อตเมื่อตะกี้นี้นะ เหมือน Predator จะแทบโดนป่วนฟาร์มตลอดเลยฮะอย่าพยายามให้ Predator ได้ฟาร์มจะดีสุดมาป่วนป่าเขารัวๆเพราะ Predator เกิดแล้วมันโหดแน่นอนแล้วยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงจังหวะดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ โอ้โหไม่น่ารอดแล้ว Predator วับมาอย่างนี้นี่ฮะปึ๊บปึ๊บโอเค อะไรขอตีป้อมก่อนได้ไหม ขอตีป้อมก่อนไม่ได้มังกี้วิ่งเร็วเหลือเกินนี่ก็ใกล้จะได้เป็น คอนสตาร์ราคาดิก20ไม่ใช่20 50 บาทเอง
คนที่ C 2000
เฮ้ย
stream ใช่ไหม
รู้จักได้หรอไม่ตอบไม่ตอบแล้วกันนะไว้เจอกันในคลิปนะแจ้
เสียงมันคุ้นรู้อยู่นะ
ไม่ตอบอะ
FC นะนี่ FC นะนี่
ไม่ตอบไปเจอกันในคลิปแล้วกันนะอายเขา
荣誉而战，
มาทักอะไรแถวนี้อายเขา
我听见胆小鬼的脚步声了。
ผมไม่น่าพูดเลยจริงๆเดี๋ยวนี้คนมันเริ่มจำได้เยอะแล้วอะไม่ชอบเลยเวลาที่มีคนจำได้อะเอาจริงๆนะ
假的。
คือไม่ต้องทักกันได้ไหมอะแค่รู้กันในใจก็พอแล้วมันเขินมันไปไม่ถูกแล้วมันไม่กล้าพูดแล้วอะเวลาเจอคนที่แบบรู้จักอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยน ID มาเล่นแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเนี่ย แบบไม่ให้คนจำได้เลยเนี่ย
为荣誉而战，
ไม่เป็นไรหรอกล้อเล่นล้อเล่นก็ทักกันได้อะแต่ว่าตอนนี้กำลังเล่นอยู่ก็เลยไม่อยากตอบอะไรนะอาย
清心。
เดี๋ยวจะเล่นไม่ออกอายเขา ต้นเกมยิ่งเล่นก็โง่เดี๋ยวฟอร์มเดิมจะกลับมา ฟอร์มอากาศจะกลับมา อายเขาอายเขาไปเลนล่างดีกว่า เนี่ยมาฆ่าต้นไม้กับมังกี้แล้ว skill เล่นไปแล้วอย่างนี้แต่ว่ามีขวดนะ
战争是残酷的，
ประเด็นคือมีขวดเนี่ยมังกี้
匹夫之勇。
skill ไปก่อน ไม่เจอครับอ้าวเจอละเจอละอ้าวแต่เดินผ่านหวาดนี่หว่า เฮ้ยแล้วยังไงเนี่ยเฮ้ยช็อตนี้ได้นะเนี่ย
不可
อ้าวโหผมว่าเอานี่ดีกว่า skill เล่นแล้วด้วยอะ skill เล่นแล้วด้วยอะ skill เล่นแล้วด้วย
因为我是勇士。
เหมือนจะรู้แต่ว่าเรามีนี่ไงฮะรอเขา wind walk ก่อนเราค่อยกดดัด ไม่รอดแน่นอนเอาแล้วทำไมวิ่งเร็วอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย
是无所畏惧的，
โอเคติดตันหน่อยแต่ว่าเห็นตัวตลอด
因为我是 勇士
I told you
เล่นถ้าป่าแตก
สวยงามอะ เหมือนตะกี้เล่นกลางจะมีบวกกันแต่ว่าไปหมดไปไหนหมดแล้วอะ
鬼的脚步声了，
ไม่รู้สินะ
何足惧？
เดี๋ยวมาดูก่อนว่า แต่ฟินนี่ก็โหดนะจริงก็เฉยๆแล้วแต่ว่าผมไปแจกเขา2ตัวตอนนี้แล้วก็
何足惧？
พยายามคุมป่าเนี่ยฮะข้อเสียของการเลือกฮีโร่ carry มาเยอะมันจะทำให้การบวกไม่มีประสิทธิภาพเลยนะแต่ทีมเรานี่ carry ก็แบบมันไม่ใช่ carry จ๋าอะไรขนาดนั้นอะมันมี skill ในการฆ่าอีกฝ่ายเขาอย่างเงี้ยดู
สาม
นะดูนะปึ๊บปึ๊บ
ในป่าดีกว่าวะ
หาตัวไม่เจอโอเคอ้าวแล้ว
方能征服一切。
ติดขอให้ติดตันสักทีนึงติดตันหน่อยตันหน่อยตันดิตันสิตันสิ stun สิไม่ stun สักทีนึงแล้วยังไงดีเนี่ย แต่ว่ายังมีผลอยู่
我听见胆小鬼的脚步声了。
รับโดน ฟรินด่าเข้ามาเอาเรื่องเอาเรื่อง
战争是残酷的。
น่าเสียดายไม่ติด stun ได้นะมันหยุดไม่ได้เลยอะตะเกีย ไม่เป็นไรฮะแย่งฟาร์มเลยใคร stack ไว้ไม่รู้ แต่ขอฟาร์มไว้ก่อน
何足惧？头脑冷静。
อ้าวเลยมันจะมีการด่ากันเกิดขึ้นนะ ก็ไม่รู้ว่าด่ากันทำไมนะ ยิงด่าข้ามทีมไม่สมควรนะด่ากันในทีมพอว่านะ แต่ คือด่าทีมเล่นดีด่าทีมเล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ คือเข้าใจว่าเล่นไม่ดีทีมเล่นไม่ดีหงุดหงิดแพ้อะไรเงี้ยแต่ไปด่าทีมเขามันไม่ใช่เหตุผลที่ดีนะ แบบเหมือนเป็นการสนองความใคร่ตัวเองเกินไปอ่ะ
荣耀同在。
ด่าเขาให้เพื่อตัวเองรู้สึกเหนือกว่ามันไม่ใช่อะไรที่ดีเลยฮะ ถ้าเป็นด่าในทีมนี้พอรับได้นะ
我听见胆小鬼的脚步声了。
เฮ้ยแล้วยังไงเนี่ยแล้วยังไงเนี่ยจังหวะนี้ ถ้าชาร์จจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ชาร์จไปแล้ว น่าจะโดน creeper แหละโอเค creeper กับ creep เต็มๆเลย <laughs> โอเคแล้วก็รีบมาตีป้อมเลยฮะช็อตนี้ อ่ะแล้วใครวิ่งมา Predator ใช่ไหมต้องเอาอย่าให้เกิดนะ Predator หรอ Predator ใช่ไหมติด stun หน่อยได้ไหมอ้าวแต่ด็อกเตอร์ยังอยู่ด็อกเตอร์ยังอยู่โอเค ก็เนี่ยแหละฮะข้อเสียของ Predator คือ มันจะทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมกลางเกมพอมีผลอยู่แต่ต้นเกมมันจะห่วยมากเลยฮะแต่ฆ่าใครเขาไม่ค่อยได้เล่นลำบากมากเลย แล้วเหมือนจะมีการฆ่าเกิดขึ้นจากฟลินนะแล้วไปซูมใครเขาล่ะนั่นน่ะ โอ้โหต้อง warp แล้วล่ะเพราะอยู่ไปไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้นอะเลื่อนมีอยู่ตึงหนึ่งผมก็จะเป็นฟอร์ดวูฟต่อเลยกัน item ชิ้นต่อไปของเราแล้วยังไงด็อกเตอร์เหมือนจะมีความหวังขึ้นมาแต่ด็อกเตอร์มีไอคอนอยู่ mana เริ่มพุ่งแต่ว่าพุ่งเล่นอย่างนี้แล้วโอ้โหมี Berserker มาแต่ว่าวิ่งเร็วขนาดนี้ใครจะไปหยุดได้ล่ะสหายโอ้โหฟาดฟาดฟาดแล้วยังไงมังกี้กระโดดเล่นกระโดดเล่นแล้วก็ไปหวันแล้วก็เหลือแค่รูปปั้นที่แตกสลายไปเหลือแต่รองเท้า <laughs> ที่ยังคงไว้อยู่แล้วเรายืนทำไมเนี่ยกำลังเพลินเลย นี่ฮะ Predator ทำอะไรไม่ได้จริงๆถ้าโดน gank หนักๆแล้วก็ไป gank ต่อดีกว่าอย่าทิ้งช่วงให้เขาฟาร์มอะจริงๆหมดเซียมมันมีโอกาสพลิกได้ทุกเมื่อนะถ้าสมมติว่าแพ้วอยใหญ่ทั้งสองรอบก็ โอ้โหแทบจบแล้วเพราะว่าตอนนี้เรา kill ไป10กว่าตัวเขาได้เงินเรา1,000 กว่าถ้าเขาฆ่าเราได้อ่ะ คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ดีเลยอ่ะเฮ้ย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 จังหวะเนี้ยอ๋อเรามี ส่งลูกน้องมาดูด้วยฮะแต่ว่า ไม่น่าจะ work เท่าไหร่นะวอเนี้ยไอ้แล้วยังไงเนี่ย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  อ้าหา อ้าหาตายหนึ่งตัว ตาตันตาตันมัน พีเดดีกว่าเอาแล้วโดน ulti ของ creeper เข้าไปแต่ว่า hook มาตีอีกหนึ่งที่โอเคแล้วข้างหลังมีแพนด้าอยู่ โอเคจริงๆผมว่าออกเป็น PK ก็ work นะ ไม่ต้องรอ stun เข้าไปเลย blink เข้าไปใส่ก่อนได้เลยอ่ะ เราต้องโต้งนะเนี่ย เปิดไฟไว้ส่องไฟ illuminate แปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าการส่องประกายอะการส่องแสงนั่นเองก็ตามนั้นเลยแล้วอีกฝ่ายก็โหวต concede เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ครับวิธีการเล่นโซสติทนะแต่ว่าทีมเราเล่นดีมากเลยแต่ว่าผมเล่นโง่ไปช่วงต้นเกมแล้วยังไงเนี่ยบวกกันยาวนานเหลือเกิน <laughs> ก็ไอช่วงต้นเกมที่ตายฟินไปก็ไม่ต้องไปนับมันนะ โอเคนะแต่ต้องชมอีกอย่างหนึ่งคือทีมเราเล่นโคตรจะดีเลยฮะก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวอำลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะเกมหน้าจะเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมมันได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่นะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์นั่นแหละอะไรก็ได้จะด่าอะไรก็ได้ตายโง่อ่ะเอ้ยฟินไม่น่าเข้าเลยช่วงต้นเกมทำไมกากจังวะก็ด่ามาได้เลยอ่ะ <laughs> ก็ยินดีรับฟังก็เล่นกากจริงๆอ่ะก็ฝากกด Subscribe Channel ด้วยนะครับอย่าลืมนะก็ไม่มีแล้วครับบ๊ายบายครับไปจ้าบายจ้าบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวจะชาร์จได้ดูสักอีกหนึ่งทีนี้นี่ฮะ กวาดแกว่งตูมโอเคครับบ๊ายบายครับ บายจ้า